แล้ววันนี้ก็พามารับชมบรรยากาศ ในงานแสงสีประเพณีงานลอยกระทงกันครับผมบรรยากาศรอบๆที่วัดละหารไร่อะ หรือโดมแดง วันนี้เราอยู่สะพานแดงครับผม
ไปลงน้ำ
บรรยากาศยามค่ำคืน
ลงน้ำเลย
ช่วงค่ำก็อาจจะไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะ
โดมลงไปเช็คที่โดม โดมลงไปเช็คที่มีตังค์บ้าง
ไปรับชมกันครับผม
ลืมเอาเบรก
ไหน ไหน
นู่นน่ะอยู่ข้างบน
แล้วก็คนเขาก็ทำงาน คนทำงานเขาก็ยังทำงานอยู่เห็นป่ะ
ก็
ครับรับชมกันไปครับผม บรรยากาศที่โดมแดง หรือวัดละหารไร่บรรยากาศ พามาชมแสงสีเสียงอะ กับประเพณีงานลอยกระทงนะ รับชมกัน ยาวๆครับผม คนเยอะครับ คนเยอะมาก ไปรับชมกันนะชมบรรยากาศ เอารับชมบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ บรรยากาศงดงาม อลังการนะไฟ แสงสีเสียงอะ นี่ฮะเราก็จะลงมาจากสะพานแดงเนี่ย บรรยากาศ ฝั่งนี้กับฝั่งนู้นผม บรรยากาศ นี่ดวงจันทร์ ดวงจันทร์ก็เหมือนมีดวงจันทร์สองดวงนะดูมีดวงซ้อน อีกหนึ่งดวง ไอ้ฮะ บรรยากาศ งดงามมาก ใช่ครับ ทางนี้เดี๋ยวทางนี้ เนี่ยเราก็จะพามารับชมบรรยากาศนะ ใน ประเพณีงานลอยกระทงครับผม พามาชมแสง สี ฮะเสียงอะไฟแสงสีครับผม อลังการงานสร้างอะก็ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์ของงานเลยก็ว่าได้ครับผมกับการมีไฟ แสงสีแบบนี้ฮะ อลังการนะงานสร้างอย่างนี้ครับ สวยงามอะ บรรยากาศ แล้วก็เดี๋ยว รับชมไปกันยาวๆครับผม กับคลิปนี้ มานั่งดูบรรยากาศกันก่อนครับผม ดวงจันทร์ก็แจ่ม สว่างไสวอะ สังเกตดูมองไปจะมีเหมือนดวงจันทร์ซ้อนอยู่สองดวงอะ กับบรรยากาศนะ ในงานนะครับ